แข็งนะครับ
ครับมื่อนี้ต้องขอบคุณน้องนงนะครับเตียเล่จากเต็นท์มังกรอุดรธานี และน้องๆรวมทั้งประธานห้างน้องๆหลายๆคนปอบดำยศพินโยหมูหยองนะครับเดินทางมาเที่ยวที่ร้านอุบล 90 บาร์ผ่านมาอุบลราชธานีครับกับอีกหนึ่งไฮไลท์จุดเช็คอิน จุดฟังเพลงทานข้าวนะครับ มาที่นี่เลยครับทราบข่าวว่าน้องนุ่งมายามครับพี่น้อง อุบล 90 บาร์ครับข้างโรงแรมลายทองครับมีโอกาสมาเที่ยวอุบลมาพักโรงแรมลายทอง หรือโรงแรมอื่นๆในทั่วจังหวัดอุบล มาฟังเพลงยุค 90 ได้ที่นี่นะครับ อุบล 90 บาร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเสียเล่สวัสดีน้องๆ สวัสดีหมูหยอง สวัสดีไอ้พี่นงยศพินโย เฮ้ย มึงก็มาของเหรอ
สวัสดีครับมาไม่มาไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่มาไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี่มึงหัวมึงถึงยังไง
ไม่เป็นอันนี้ผมตั้งใจเฮ็ดได้เอง
ตั้งใจเฮ็ดมันวะ
ผมป้อมลองดึงดูได้ครับ
หรืออย่าเลย
น้ำมวยเนี่ย สวัสดีประธานห้างวันนี้ประธานห้างเข้ามานะครับนำทีมโดยเสียเล่ขอบคุณน้องชายสุดที่รักและก็น้องๆทุกคนเดินทางนะครับ บอกว่ามีบักหนึ่งไปบอกเขาว่ามีของดีอยู่อุบลมาสั่นใส่ระบบสาธิตเมื่อนี้ดิ พูดครับยังมาตายพี่น้องยังมาตาย นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แข็งหน่อย
สวัสดีครับ
เหมือนอันมันมาแข็งนะครับ
ครับมื่อนี้ต้องขอบคุณน้องนงนะครับเตียเล่จากเต็นท์มังกรอุดรธานี และน้องๆรวมทั้งประธานห้างน้องๆหลายๆคนปอบดำยศพินโยหมูหยองนะครับเดินทางมาเที่ยวที่ร้านอุบล 90 บาร์ผ่านมาอุบลราชธานีครับกับอีกหนึ่งไฮไลท์จุดเช็คอิน จุดฟังเพลงทานข้าวนะครับ มาที่นี่เลยครับ อุบล 90 บาร์นะครับได้พี่น้องคุณผู้สาวไปถ่ายรถไปขึ้นไปถ่ายรูปอยู่ทั้งรถคุณนะครับ บรรยากาศยาม เย็นเย็นๆนะครับ พี่เต๋ามานะครับพี่เต๋าสมชาย ตอนนี้ผู้หูว่าเต๋าสมชายร้องเพลงหยัง
แต่ที่ร้องเนาะ
ไม่พูดก็ออก
ได้
โอ้ยโอ้ยตายเลย
แต่มองเฮ้ เข้าใจ
เฮ็ดเต๋าเสียวัดหนึ่งเลย
ไม่ต้องเอาเต๋าแล้วเอามือร้องเลยครับ
เต๋าสมชายมาวันที่ เต๋าสมชายมาวันที่ 12 วันศุกร์จะถึงนี้นะครับ สนใจจองโต๊ะทักเพจอุบล 90 บาทได้เลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณเสียเล่ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆคนนะครับขอบคุณพี่หนุ่มเต็นท์รถที่ไหน
หนุ่มอุบลอยู่ในเมืองครับ
นะครับ
ตรงข้ามปั๊มปตท
เดี๋ยวไอ้ฝากเอาภาษาอาทิตย์ไปนครพนมได้นะฝากเรื่องเด้อไปถึงเรื่องประธานทางเด้อไปถึงนครพนมน่ะกระสอบปานน่ะเอามันใส่เนี่ย มัดสบายดิ ทีมลงน้ำโค้งง่ายนะ คนแนวนี่ เชื่อไหมครับอยู่กับผมมา5 ปี ผมไม่เคยเสียเงินแม้กระทั่งค่ายาพาราเพียงแค่เม็ดเดียวให้มันเลย
ไม่ป่วย
ไม่เคยป่วย
ไม่เคยป่วย
แต่หมดค่าเหล้าประมาณเกือบ7 ล้านแล้วตอนนี้ คนคนนี้ในร่างกายเขานี่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นช่องว่างๆนะครับ พอจัก กินได้อยู่อย่างเดียวประเภทเดียวก็คือเหล้า ชายผู้มีสีเป็นแรงบันดาลใจ
สีหรือ มึงไงมึงป่วยเถอะมึงจะได้หยุดเหล้าสักที
ทีแรกตั้งใจว่าจะให้บวชวันที่ 18 ที่ผ่านมา จนไปคุยกับกรรมการหมู่บ้านไปคุยกับมคทายกเรียบร้อย คือความตั้งใจของพี่จอนนี่อยากให้เขาบวช ทางวัดก็โอเค แต่พอมานึกดูอีกทีแล้วว่า ที่ยากเขาตอนบิณฑบาต
ย่างบ่ได้
ทำวัดเศร้าทำวัดเศร้า
ไม่ใช่อะไรนะ พอไปถึงวัดเห็นตั้งแต่พระแมงสัตว์มาหมาอยู่ เมื่อคืนอีกที่ว่ามือที่บวชอีหลีญาติเพิ่น ทางวัดเพิ่นแห่งเอานาคไปเขาโบสถ์ตีหานะ เพราะว่าบุญพี่ต้องจัดงานบุญตามกลางคืนเนาะคอนเสิร์ตเนาะญาติบวงสรวงไม่ได้บวช จัดเป็นบาปผู้จัด ก็เลยยกเลิกทางธรรมไปเลยดีกว่า เข้าสู่ทางโลกทางสีเหมือนเดิม ทราบข่าวว่าเวลาไปอุดรธานีนะไปหาเสียเล่นะฮะ ที่ละ3 ดอก4 ดอกนะมึงเนาะบอกให้เพื่อลูกพี่เลย
ป๋าเป่าไม่มอป๋าเป่าไม่มอสาธิต
เราขอบคุณ เสียเล่ครับพี่หนุ่ม
รู้เลยไปไหน
ได้ที่เด็ดได้ที่เด็ด
คราวหน้ามึงเลียเผื่อพี่ด้วย
ผมไม่เลียพี่
เพราะอะไรถึงไม่เลีย
ผมงานหนัก
เดี๋ยวจะเหลือง ครับมีโอกาสมาอุบลครับต้องขอบคุณน้องๆทั้งหลายนะครับขอบคุณเจเล่ขอบคุณประธานห้างขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับที่มาเที่ยวร้านอุบล 90 บาทตั้งอยู่ข้างโรงแรมลายทองมาอุบลมาเช็คอินมาทานข้าวมาฟังเพลงบรรยากาศสุดคลาสสิกครับที่นี่อุบลราชธานีอุบล 90 บาทลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมอาหารรสชาติแซ่บอยู่นะครับผมมาชิมแล้วโอเคผ่าน